สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาตามเลขความฝันของพี่สุทัศน์นะครับฝันอีกแล้วนะครับไม่รู้ฝันได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับ โอ้ โอ้เกือบหมดเลยตัวนี้ลอตเตอรี่ ส่วนมากก็ซื้อทำหาเลขตัวไหนบ้าง ที่ทำหา
95
95อ๋อ
2442
2442เลขลีโอง
ที่ว่าเลยนะเลขอะไรที่ได้มาตะกี้เนี่ย
ได้เลขอะไรเนาะ
อะไรนะ อ๋อ บัว
ได้เลขตัวอะไรเอ่ย
ซื้อ2002อะค่ะ
ได้จากไหน2002
ยี่ถามเลยนะ ซื้อ2,000เห็นเขาเขียนว่า2,000
อ๋อ2002ได้จากหลวงปู่เลขตัวไหน
ไม่ได้อะค่ะหนูนั่งรถไหนมาหนูก็ซื้อทะเบียนรถนั่นแหละ
อ๋อโหมาจากทางไหนครับเนี่ย
โคราชค่ะ
โคราช ครับ ครับคุณผู้ชมนะครับตามเลขความฝัน พี่ทัศน์ครับ โอ้ คนก็ยังมาเยอะสวัสดีครับพี่ทัศน์ สวัสดีครับโอ้เดี๋ยว วันนี้จะตามเลขความฝันตรงไหนดีเนาะเหมาะกระท่อมไหม กับ
ที่เขียนไว้ไปดูที่เขียนไว้
ฮะเขียนไว้ตรงไหน
ครับผมเขียนไว้
โอ้ พี่ทัศน์เขียนไว้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้เนี่ย บันได6ชั้น
อันนี้ที่พัก
ที่นอนที่พักพิง <laughs> ไม่ถูกเลขสักทีนะแต่ถูก
นี่
FC จะได้ฟันว่าไงพี่ทัศน์
อันนี้ฝันว่ามี เลขมัน มีคนมาบอก เลข494แต่ผมไม่เขียน และท่านให้เขียนแบบนี้187
นี่นะ
ครับ187แล้วก็ เลขนี้ท่านบอกให้เขียนเลข3แล้วก็เลข2แล้วก็เลข5ก็ให้เขียนแบบนี้เลยผมก็
ให้เขียนไว้นี่
ครับผมก็เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เขียนมัน
อันนี้ทำไมเหมือนยันเลย
ก็ไม่รู้ท่านบอกว่าเลข3เลข2เลข5ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้เป็น3เป็น2เป็น5เหรอ
ครับอันนี้เลข 3แล้วก็ดูอีกหนึ่งก็เป็นเลข2ดูอีกหนึ่งก็คือมันจะมีวัดแบบนี้ก็จะเป็นเลข5นี่ก็ดูตัวนี้จะเป็นเลข 5ครับ
พี่ทัศน์ เลข3 เป็น5ก็คือ3
325
3 2 5
ครับ แล้วนี่ก็ เขาก็ให้เขียนเป็น187ทีนี้พอคืน ผมเขียนวันที่ว่าวันนี้เขาถวายวันที่19เนาะแต่ตรงนี้เขาไม่เขียนสักนิดเลย
ตอนนั้นยังไม่เขียนเลย
ครับยังไม่เขียนเลย แล้ววันที่20ผมนอนฝันปุ๊บก็มี คือมีเจ้ามาบอก พูดง่ายๆมีเจ้าเขา ให้เขียนแบบนี้ แต่ท่านบอกว่า49เอ้ย494แต่ทำไมให้ท่านให้เขียนเลข
ครับในความ
2 ไทยกับเลข3ไทยกับเลข5ไทยก็ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เขียนเสร็จผมเขียนตัวนี้ก็728กับ187แล้วคืนนั้นผมมีคนสั่งว่าวผมไปทำว่าวเสร็จประมาณ2 ทุ่มกว่า จะเข้าที่นอน แล้วก็ส่องเบ็ดมาเห็นตุ๊กแก อยู่ตรงนี้ก็ในรูปจะมีถ่ายรูปอยู่
ตุ๊กแกก็มาอยู่นี่อีก
ตุ๊กแกอยู่ในว่าวนี้
โอ้
ก็จะบรรยายตามรูปด้วยจะได้เข้าใจ
แสดงว่าฝันทำไมฝันตรงนะ
มันจะเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้คืนวันที่20
ก็อยู่ในว่าวเลขนี้เลย
กับอยู่ในว่าวเลขนี้เลย
โอ
ไม่ใช่ว่าจับมาใส่คือผมจะเข้านอนแล้วทำว่าวที่เขาสั่งเสร็จ
้
ประมาณ2 ทุ่มกว่า ก็ดูไปเรื่อย
ตุ๊กแก
ๆกับตุ๊กแก
หันหัวเข้าด้วย
ครับ
อืม
อันนี้จิ้งจก
จิ้งจกก็อยู่นี่อีก
กับอยู่ในเก้าอี้นั้น
อ๋อ
นี่เลื่อนผ่านก่อน จะให้ดูจะเล่าตามภาพเลย อันนี้ก็ เขาออกจากนี้ก็วนมาอยู่ที่325
ก็วนมาอยู่นี่
ครับวนมาอยู่นี้
สาม
ก็มาชี้ตรงนี้ก็ ดูในนี้ก็เลื่อนผ่านอีกที
นี่
อยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงกว่า
นี่นะ
ครับ กว่าจะออกผมก็นั่งดูอยู่นั่น แล้วพอ <coughs> มันลงจากนี้มันก็ขึ้นมาอย่างนี้มาชี้แบบนี้
มาชี้ดูสิ
นี่ครับ
โอ้มาชี้ตรงเลขอะไรเนี่ย
ครับ มันจะมี2563คือพศ แล้วก็ที่ผมเขียน187ก็มาชี้อยู่เอาหัวมาชี้
โอ้ 187
187 แล้วมาอยู่ตรงกลาง25ก็เท่ากับ25ตัวนี้
เดี๋ยวขอดูภาพ
ครับ
ประกอบโอ้ถ่ายเป็นฉากตัวนี่
ครับ ถ่ายตั้งแต่2 ทุ่มจนถึง3 ทุ่ม54 เอ้ย45 นาทีผมจะเข้าตุ๊กแกหัวไป
คือ ทำไมตุ๊กแกมันสีออกสีแปลกๆแต่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สีมันสีเขียวหรืออะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ แล้วก็เลื่อนให้ดูอีกที
เดี๋ยวจะส่งภาพตุ๊กแกผมนี่นะเดี๋ยวแล้วผมใส่ให้ คุณผู้ชมดูในคลิปด้วย นี่ชัดๆหน่อย มันสีเหมือนสีเงินเงินอย่างนี้
ครับ
ผมไม่ถูกหรือเป็นกระจอโทรศัพท์
ก็เลื่อนอีก อันนี้มันก็ ขึ้นมาตัวนี้แล้วก็วนมานี่อีกทีหนึ่ง
วนมาอีก
ครับวนมาอีกทีหนึ่ง
มัน ดูวนนี่แหละ
ครับ
อยู่ในสามเลขสาม
ครับ อันนี้ก็ หัวจะขึ้นอีก
หัวจะขึ้น
ตอนที่มาผมถ่ายช็อตเลยอันนี้ผมลบออกบ้างบางช็อตมันเห็นแต่หาง
แต่ผมรู้ตุ๊กแกทำไมสีแปลกเนี่ย เนาะ
ครับ
สีมันออกสีเงินเงินยังไงไม่รู้ แกสวยมาก
อันนี้หมดอันนี้รูปหลวงปู่ที่ผมเอามาจากกระท่อม
อ๋อ
ต้นพยุงสองต้นที่หลวงปู่ให้กับมือเลยรูปนี้รูปเก่ารูปโบราณ
ก็เลยถ่ายไว้อ๋อ
ครับ ก็อยู่ในห้องนอนเลยเก็บไว้
อยู่ในห้องนอนทุกวันนี้
ครับผม
ครับ
ครับในความฝันก็ท่านก็จะให้ ท่านบอกในปากว่า494แต่ท่านให้เขียนเลข3เลข2เลข5ก็เขียนแบบนี้
อืม
แล้วก็เลขนี้ท่านก็ให้เขียนเป็นเลขไทยผมก็เขียนตามในความฝันแบบนี้ แล้วก็พอคืนผมฝันปุ๊บตื่นเช้ามาผมเขียนไว้แต่พอกลางคืนที่เขียนวันนี้คืนนี้ปุ๊บ มีตุ๊กแกมาอยู่ตามในภาพนั่นแหละก็จะอยู่อย่างนั้น หรือว่า หลวงปู่ให้มาชี้เป็นเลขนี้แต่ตัวนี้น่าจะเป็นเลขล่างเพราะหางมันอยู่ตรง
ชี้เป็นเลขนี้ เลขล่างเลขล่างคือเป็นเลขอะไรเนี่ยเลข
ครับ 25 25ก็คือตัวนี้
25
325เหมือนกันครับเหมือนกัน
325 แต่ตุ๊กแกมันวิ่งมานี่เนาะ
ครับ วนไปวนมาอยู่นี่
325กับ
187
187
ครับ
แต่รู้สึกมันจะวนตรงนี้นานเนาะ
ครับวนตรงนี้นานคืออยู่นานที่สุดประมาณชั่วโมงกว่า
นี่นะ
ปกติมันอยู่ตรงนี้เริ่มแรกที่ผมให้ดูรูปเลยหางมันชี้ตรงนี้แล้วมันวนมานี่มาอยู่นี่ แล้วมันขึ้นมานี้แล้วก็วนมานี่ก็มานั่งตรงนี้มาชี้ตรงนี้ชี้ตรงนี้ขึ้นเสร็จก็มาวนอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็วนขึ้นก็ไปเลย
ไปเลย
ครับ
แล้วไปไหนตอนไหน
ขึ้นไปข้างบนแต่หาไม่เจอ
อ๋อ
ก่อนผมจะหยุดผมเห็นมันอยู่ตรงนี้นานผมก็ไปนั่งตรงนั้นนั่นแหละเห็นจิ้งจกหางสองหาง
จิงจกสองหาง
ครับ
คือฝันวันนี้ไม่ค่อยฝัน
ครับฟันคือ ผมบอกว่ามีเบื้องสูงแหละ
เจ้าเบื้องสูงต้องเจ้า
คือแต่ผมไม่อยากเล่าคือท่านให้เขียน494แต่ทำไมท่านบอกว่า เลข3เลข2เลข5ให้เขียนเป็นเลขไทย
ให้เขียนเป็นเลขไทย
แล้วก็บอกให้เขียนแบบนี้ด้วยผมก็เขียนตามในฝัน ผมเลยลงตามนี้เลยมีแต่เลขไทยทั้งหมด
แล้วก็นี่พี่ทัศน์เขียนหมดเลยป่ะ
ครับ
เนี่ย ก็คือทำไมเคยแต่ก่อนเคยเขียนแบบนี้เป็นไหม
ไม่เคยไม่เขียน
ไม่เคยเขียนไม่เป็น
ครับ
ฝันปุ๊บมันมาเขียนไว้เลย
ครับ เขาให้เขียนเลขไทยเลยก็จะอย่างที่ผมบอกนั่นแหละท่านบอกในปากว่า494แต่ท่านให้เขียนเลข3เลข2เลข5
มันเป็นยันที่เขียนเหมือนหลวงปู่สวงเลยต้นเนี่ย แต่
แต่อันนี้ <coughs> มันจะเป็นเลข3เลข8เลข 4ครับ
อันนี้นะ เลข3เลข8เลข4คือในความฝันมันฝันอย่างนี้เลยก็เลยมาเขียนเอา
ครับในความฝันคือท่านบอกว่า494แต่ผมไม่ได้เขียน
อ๋อ
494แต่ผมไม่ได้เขียนคือ แล้วท่านก็บอกว่าให้เขียนเลข3ไทยเลข2ไทยเลข5ไทยผมก็เลยทำอย่างนี้ ท่านก็บอกว่าให้เขียนอย่างนี้ให้กลับหัวกลับหางแบบนี้เลย
คือทำไมจำได้กับความฝัน
ผมเขียนไว้ในกระดาษ
อ๋อคือ
แล้วเอามาดูแล้วเขียน
อยู่ไหมกระดาน
กระดาษก็อยู่นั้นมันไม่เหมือนตัวนี้หรอก
ก็เลยมาเขียนไว้ ตื่นเช้ามาก็เขียนเลย ว้า แสดงอ่านโอ้แสดงว่า
เลข3เลข2เลข5ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้แสดงว่าตื่นมานี่เขียนไปเลย
ครับ แล้วผมก็เขียนทีหลังว่า ว่าวเขาถวายวันที่19ผมฝันคืนวันที่20แล้วคืนวันที่21ก็ มีตุ๊กแกคือคืนวันที่20นะ
มีตุ๊ก
ตื่นเช้ามา ฝัน
อ๋อ
และคืนวันที่21ก็ตุ๊กแกมาเกาะ
แสดงว่าทุกช็อตเลยนะมาเขียนไว้กำกับไว้เลยว่าความฝัน
ผมก็เขียนเวลาตอนเขาขึ้นไปเวลา 3:45 น.ผมเห็นตั้งแต่2 ทุ่ม
โอ้3 ทุ่มถึงได้ขึ้นไป
3:45 แล้วขึ้นไปตามนี้เลย
แต่มันต้องมาเกาะทำไมอย่างงี้เนาะ
ก็ไม่รู้ ก็
มาเกาะเฉย
ผมก็ บอกว่าลุงปู่ถ้า ให้เลขนี้เขาถูกหรือจะให้เขาช่วยทำอะไรก็ให้เขาถูกผมก็ไม่ได้เล่าอะไรมากมาย
อ๋อพี่ทัศน์เขียนให้มีกระดาษเปล่ามาเขียนให้สักใบ ฉีกให้สักหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูเลขตัวนี้ ที่ชอบที่สุดเลข
นี่ปะ
ครับเป็นตัวไทยถ้าเป็นตัวอาหรับิกเราก็ได้ตัว เราจะมาดูเลขที่เขียนในนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมดูแล้วมันจะยาก นะครับอันนี้ก็คือ3ที่พี่ทัศน์บอกว่า3แล้วก็ 2 325นะครับ325นะครับที่ท่านเขียน
325
กับความฝันนะครับนะมีเจ้ามาบอกนะครับคุณผู้ชมนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยถึงแล้วครับไม่เอ่ย นะครับก็มีเจ้ามาบอกเลข แล้วก็ นะครับ ท่านบอกให้เขียนแบบนี้นะครับคือ3แล้วก็2แล้วก็5นะครับ นั่นนะคุณผู้ชม325แล้วก็จะมีตุ๊กแกมาวนๆอยู่แถวนี้ด้วยเนาะตุ๊กแกมาวนๆหัวอยู่ตรงนี้
หัวอยู่ตรงนี้แต่หางอยู่ตรงนี้
หัวอยู่นี่หางตรงนี้
ครับ
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นหางไอ้3ตัวหรือเปล่าหาง
25 25ก็ถูกกับตัวนี้325เหมือนกัน
25 325เหมือนกัน
ก็เลย น่าจะออกล่างกลัวออกล่างจะเป็นแบบนี้
อันนี้อะไรนะ
25
225ล่าง
พศอันนี้จะเป็นพศแต่ตุ๊กแกมายืนตามที่รูปผมให้ดูเมื่อกี้
2563เนาะ 2563แล้วก็ตรงนี้แหละพี่ทัศน์ก็วนมาเหมือนกัน
ครับ มัน ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ แต่หางมันชี้ลงตัวนี้ แล้วผมมาเห็นปุ๊บผมถ่ายรูปไว้ปุ๊บ ทีนี้เขาก็มาตรงนี้
มาตรงนี้ต่อ
ครับมาตรงนี้อยู่นานพอสมควรแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ หัวอยู่ตรงนี้หางอยู่ตรงนี้ อยู่สักพักหนึ่งผมก็นั่งดู แล้วเขา ขึ้นมาแบบนี้เขาก็อยู่ตรงนี้ แล้วผมก็ไปนั่งในเก้าอี้ อ้าวมาอีกทีหนึ่งก็เห็นอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ที่เดิมอีก
ครับอยู่ตรงนี้ที่เดิมอีกแล้วก็หันหัวขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้เสร็จก็ มาขึ้นตรงนี้ปุ๊บก็ขึ้นไปเลยครับ
ไปเลย อ๋อแสดงวนไปวนมา
ครับ
ก็แปลกเนาะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะต้องมายืนได้ไง <laughs> มาอยู่แบบแปลก
ไฟก็ไม่ได้เปิด
ไฟก็ไม่ได้เปิด
ไฟก็ไม่มี
แล้วมาตรงกับความฝันด้วยอันนี้พี่ทัศน์เขียนไว้แล้วเขียนก่อน
ครับ คืออย่างนี้ผม ว่าวนี้เขาถวายวันที่19
ครับ
คืนวันที่19ผมนอนฝันเนาะ พอตื่นเช้ามาวันที่20ผมก็เขียนไว้
อ๋อ
พอคืนนั้นปุ๊บ ก็ตุ๊กเก๋ก็ผมทำว่าวที่เขาสั่งก่อน
ครับ
ทำว่าวเสร็จปุ๊บ20 นาฬิกาผมก็เข้านอนแล้ว ส่งเบนมาเอาตุ๊กเก๋ทำไมไม่อยู่แบบนี้คืออยู่ตรงนี้ตอนแรก แล้วก็วนมาตรงนี้ผมก็ถ่ายตามช็อตแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วขึ้นจากนี้ก็มาอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ลงมานี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปนู่นเลย ก็จะมีภาพบรรยายถ้าไม่งั้นกลัวเขาไม่เชื่อกันเลยผมถ่ายภาพไว้ช็อต
ก็มีภาพบรรยายไว้เห็นเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เนาะ
ครับ
สรุปแล้วก็คือพี่ทัศน์ต้องเขียนเป็นตัวเลขให้ดูเป็นกี่ตัวนะที่ตุ๊กแก มาวนนะ
อันนี้ตอนแรก
ตัวเลขก็จะเป็นตัวไหนฮะ
ตอนแรกก็ชี้ตัวนี้อยู่
ตัวนี้เอาดูเล่มรอบนึง
อันนี้ผมถ่ายตอนแรก
ครับ
ว่าอันนี้ช่วงไปแล้ว
แสดงว่าถ่ายไว้ทุกช็อตทุกช็อตเลยนะครับ
ครับ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้เนาะทีนี้มันวนมาตรงเลข325เนี่ย
กล้องไม่ชัดเลยลาย
เริ่มมาแล้ว
ครับ
เริ่มมาอยู่ตัวนั้นแหละ
ไม่ชัดเลยพี่ทัศน์เลย
ไม่ชัด
ครับโอ้เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวเอาไปหน้าจอไปก็ได้ สรุปแล้วก็คือตัวเลขก็คือ325
ครับแล้วมันขึ้นมาตรงนี้มันก็ชี้แบบนี้นี่มันไม่ชัดเลย
โอเค ไม่ชัดนะ มันสะท้อนกันก็เลยไม่ชัดเลย
ครับ
แต่เห็นตุ๊กแกชัดอยู่นะครับเนี่ย มันสะท้อนกัน
ผมจะส่งไลน์ไปให้ผมส่งให้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวส่งไปอีก
พี่ทัศน์เอาเขียนเลขที่ประมาณนี้เนาะ
เขียนตัวนี้กับตัวนี้แค่นั้นเอง
ก็คือ เป็นตัวไทยเนาะ187
แล้วที่ออกจากปากท่านท่านจะบอกอย่างนี้4 9 4แต่ถ้าผมตีจริงๆก็คือ797 4ไม่ต้องเอา
อ๋อโอ๊ตพี่ทัศน์เขียนไว้นี่บอกถ้าเห็นจริงๆก็คือตัวไหน4
ครับ 494แต่ไม่ต้องเอาที่จะเป็น7ท่านบอก494แต่เรา
ท่านบอก494
เอา
อันนี้คือท่านบอก494ใช่ไหม
797 ครับ
เขียนไว้ก่อนเผื่อ
เขีย นเนาะ
494ของท่านบอก
494แต่ใจผมจะตีเป็นอย่างนี้797
797
ครับ อันนี้ผมตีเอง
494 อ๋อ
ในท่านบอก
ท่านบอก
แต่ท่านให้เขียนแบบนี้
แต่ท่านเขียนแบบนี้
ครับ
494แล้วก็เลขครั้งอันนี้ทำไมท่านเขียนเลข 5 325มายังไง
325 ครับ325ก็คือท่านให้เขียนเลข3เลข3ไทยเลข2ไทยเลข5ไทยท่านบอกอย่างนี้ แต่ท่านบอกในปาก494
494 ตัวนี้
ครับ แต่ท่านให้เขียน325
คนละอย่างกัน
ครับ
เนาะ
ให้เขียนเป็นเลขไทย
ให้เขียนเป็นเลขไทย
แล้วก็ให้เขียนเป็นเลขไทยอย่างนี้ และเขียนให้เขียนอย่างนี้อันนี้คือ 38
อันนี้ก็คือ 1
อันนี้ท่านก็ให้เขียนก็คือ 38 อันนี้8ท่านให้เขียนไว้
อันนี้38ป่ะเนี่ย
ที่ผมมาดูในรูปเมื่อกี้ นี่ครับ นี่ 38ผมก็จะเขียนเป็นอย่างนั้นแต่เขียนในหมึกต่างหากเขียน
38
ในปากกามันไม่ออกใหญ่
แสดงว่า เอาเป็นว่าพี่ทัศน์ชอบตัวไหนอะ ตัวนี้
ชอบตัวนี้ที่สุด
ตัวไหน
325
325 ชอบสุด
ครับเพราะหางมันชี้ตรงนี้แล้วมันมาถูกตัวนี้ด้วย
อ๋อหางมันชี้ตรงนี้แล้วมาตรงนี้บนแน่นอน
ครับ ครับ
325อ๋อ25ไม่ได้มานานเลยเนาะ
ครับ
325นะครับ
แต่ตอนแรกมันจะชี้ตูดตัวนี้ก็คือ38ไม่เห็นผมไปตรงไหนผมจะเน้นให้เน้น5ครับ
เน้น5ตรงไหน5มาแน่นอนอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้ก็โอ้นะครับคือความฝันเด้อคุณผู้ชมนะครับความฝันของพี่ทัศน์นะครับผู้ที่ เป็นรปภ.นะครับอยู่
ผมก็เขียนบอกเขาด้วยว่ารปภ.ตามต่อครับ1
ครับ
ธันวาคม 63ครับมีโชคก่อนค่อยถามหาคนเขียน
โอ้รปภ.ด้วย โอ้มีโชคก่อนกันคือยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ คือ ผมไม่บอกให้เขาดูตามนี้เลย
อ๋อก็คือให้เขียนไว้แล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้ดู
ผมก็เขียนไว้แบบนี้
ถ้าท่านใดอยากมาดูก็ดูได้นะครับที่คลิป ช่องเราได้ถ่ายทำแล้วนะครับมาดูได้คือนี่เลขนะก็อยู่ใกล้ๆกระท่อม
ใกล้ๆที่พัก
ที่พักนะครับ นี่ก็คือกระท่อมที่ดินหลวงปู่สวงนะครับตอนนี้ก็ที่พักของรปภ.พีทัศน์นะครับนอนเฝ้ากระท่อมหลวงปู่สวงนะ
นี่จะเอารูปที่หลวงปู่ให้กับมือแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูก่อนยุติการจบคลิปนี้นะครับขอดูหน่อย โอ้ที่นอนมีอะไรบ้างผิดกฎหมายไหมเนี่ย
โอ้มีเยอะเลย
มีเยอะ โอ้ยเนี่ยที่นอน
นี่ รูป
นะโอ้เนี่ย
ผมเก็บมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ที่ท่านให้กับมือเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้เดี๋ยวขอถ่ายชัดๆเลยพี่ทัศน์สาธุ
ท่านนั่งฉันข้าว
เนี่ยมีรูปหลวงปู่
จะเป็นฟิล์มไปก่อน
โอ้จะเป็นฟิล์มเนาะ
นี่รูปนี้แหละที่ผมเก็บไว้ในกระท่อม ไม้พยูง2 ต้น
อ๋อตอนนั้นเก็บไว้ใน
ครับ
ไม้พยุง
ช่วงไปทำนั่นแหละผมเอามา
อ๋อพอดีถ้า
ตอนไปทำข่าว เนี่ยติดเยอะแยะเลย
ไม้พยุงหายก็ เอามาที่นี่แล้ว เนี่ยครับรูปหลวงปู่สวงสาธุสาธุเด้อหลวงปู่ให้ลูกหลาน มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยสาธุสาธุเด้อได้เห็นบารมีหลวงปู่
มันมีรูปหนึ่งที่หลวงปู่เขียนภาษาเขมรอยู่ข้างหลังแต่ผมหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ครับอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ท่านจะเขียนตรงนี้สามคำ
สามคำครับโอเคขอบคุณพี่ทัศน์มากเด้อครับขอเฮงรวยๆสาธุสาธุสวัสดีครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ
แต่ไม่รู้อ่านว่ายังไง
ติดตามช่องคุมทรัพย์พญานาคติดพันด้วยนะครับ สาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยครับ สาธุสาธุ สาธุโอ้ยทำไมไม่ชัดเลยตัวเลข
ของผิดกฎหมายก็คือพัดลม
สาธุสาธุ